ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งกันเจ้าตึกกระดุ้งกว่านะมื้อนี้ เป็นในใด เจ้าคือมาตึกหลายแท้มื้อนี้ โอ้ยฝนก็ตกขนาด ฝนก็ได้ แสดงว่ากระดุ้งหลายปากมื้อนี้เนาะ คนมาตึกกระดุ้งหลายตัวมื้อนี้ เมื่อวานนี้มาอยู่บ่วานนี้ ได้อยู่บ่
ได้อยู่เมื่อวานนี้
โอ้
ตัวอะไรจังมาเขาเมื่อเขาได้อยู่บาง2 โลปลานี่นะ
โอ้
พอได้กิน แต่ว่าปลามันตัวใหญ่อยู่เมื่อวานนี้มื้อนี้มีแต่ปลาน้อย
ดูมันฝนเศร้าฝนบ่ห
เออ
ฝนเศร้าฝนว่ามันจะสิถือ กระดุง
น้ำยังบ่ขึ้นมาน้ำทางน้ำหียังบ่เต็มบ่แม่นบ่
มันก็เป็นบางบาท
ยัง
น้ำหียังบ่เต็มถุงไฟยังบ่ล้นบ่แม่น
หันหลังเทื่อหันโอโยโอโยโอ้ค่อยได้หันได้ค่อยได้2 บาทนี่ใหญ่
บ่
เทื่อซ้ำนี่หันเทื่อเดียวสองเทื่อเท่านั้น
โอ
เทื่อ้ละก็บาท2 บาท3มาแล้วก็ลง
อืม
มาเทื่อก็บ่มี
อืม
ได้แต่ตอนเช้าๆผลสวยแล้วมันยังบ่ได้เลย
สวยมาแล้วบ่ถึกติ โอ้บางทีถือมันแดดออกมันก็ถึกเลย
เออผลกับยามมื้อแลงผลบัดนี้ถืออีกยามนึงแล้วก็
ตอนแรงก็มาบ่
ค่อยเมื่อวานนี่มันเท่า4 โมงบ่เมื่อวาน4 โมงกว่า
โอ้
บ่อยากหลับว่า
มันถี่แห้งบ่สู้ เต้นออก
นักได้กระดุงที
ฮะ
ย่อนักได้ค่อย
มันหนักนั่นน่ะค่อยผัดบ่ได้เอาดูห่างลงหั่น
อ๋อ
เออ
โอ้ยป่าน้อยเนาะ
อืม
โอ้
ปลาเล็กๆปลาแคลเซียม
ลองเบิ่ง เผื่อมันได้
ไปเรื่อยๆ
เบิ่งพุ่นก็น่าอะไรก็ได้เศร้าแล้วบาดนี่ฝน
เจ้าเด็ก
โอ้ ตกแนวบ่ตกเฮ้ย
เริ่มมาออกมาออกแล้ว
เออฝนเศร้าแล้วมันก็สึกดอกป่าก็มาดอก
ไอเดียวมีที่ไอเดียวนี้
โอ้ทางก็จะเฮ็ดไหมเนาะ
ปลาอุปสรรคนะ
เอ้ายอมมึงดู เป็นได้ใด แตกจากมึงบ่
ไม่มีเลย
โอ้อันนี้อยากห่างอยู่กระดุงเนาะ
2 เซนครึ่งอันนี้น่ะ
อ๋อ
2 เซนครึ่ง
2 เซนครึ่งพุ่นอ่ะ
เอออันนี้น่ะ2 เซนครึ่ง
อ๋อ
ไม่กินปลาเล็ก
ได้ตัวน่ะเดี๋ยวมันซับอยู่ฮะ
เห็นอยู่ เห็นอยู่
โอ้
ค่อยบ่ได้โอนน้ำปลาเด้
<laughs> โอ้
ตัวได้ค่อยเอาตัวไม่ได้ค่อยบ่เอาเด้
โอ้น้ำไหลมันเป็นตาป่ามาอยู่ได้นี่
ค่อยบ่โอนน้ำปลาได้อันนี้หัน คำใหญ่หันเออค่อยเอา
โอ้
ค่อยคาดเอฟประแดกเนาะ
หาเอาแต่ตัวใหญ่ ตัวน้อยแม่นอยู่ เอายับเข้าไปใกล้ก็ไผ่ครับว่าได้ปะ
ได้
มงน้ำ
ยับเข้าไปเลย
เป็นตาถึกแท้สะดอกมงนะ
ปลาสูนเนาะ น้ำไหล ยอดมัน ป้องนั้นมันทางบ่ได้กอมันหันว่าจะเอาคอมาเกาะกับบ่ได้มาเอ็ดมันซะ
บ่มาทางไว้เฮ้ยยามแลง
ทางไว้ให้ได้ทางได้แต่ทางทั้งเทิงมันถึงเนาะ
โอ้ ทางได้แต่ทางใต้ ต้องเอาเหือเนาะมาทางนี่ช่วงนี้
ว่าจะเอาม้ามาขึ้นทางคือดอกก็บ่ได้ขึ้นเอาม้าอยู่
เจ้าเอาเรือมาขี่เรือเอ็กคอนเทนต์ต้นมันจะดิ้นเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ย เอ็กแปลกไป
อ๋อ เอา
อ้าว ลมนะฮะฮะ
มาดิ
โอ้ยสับ
โอ้ซับตาเนาะ
มีแต่สับตามีแต่สับตา
เอายังบ่ห้าวใด
มีแต่สับตา
จักหน่อยพู้นแหล้ว
กระดุมสองเซนอ่ะ
กระดุ้งห่างแล้วเฮ้ย เบิ่งทางนี้ดู เปลี่ยนได้ใด โอ้ น้ำไหลขนาดอันนี้โอ้น้ำไหลแห้งเนาะ มันข้ามทางอันนี้เลย โธ่ มันไหลขนาดแท้นี้ ก็ขาดเลยได้เนาะ โอ้เต้นแล้วโอ้โธ่โอ้โห โอ้มันขนาด <laughs> โอ้ โอ้ได้การไปดิ โอ้นองน้ำไหลเนาะ น้ำไหลแห้ง ฮะน่ะ เอาในแม่ฮัน บ่เอาเลยบ่เดี๋ยวนี้ เออปลดเอาในแม่ โอ้ยมันบ่หลุดแล้ว เอา <laughs> โอ้ยเด้อ เออ
เวลาเสียเวลา
โอ้ย่านเสียเวลา มาดิโอ้ได้เลื้อยอยู่ได้เรา โอ้ ปลาหยังเลยปลาสูตรใหญ่ ปลาอีกัวได้หาบ่แม่นปลาสูตร ใหญ่ปะนะ
มันออกค่อยที่นี่แล้ว
แม่นเหรอ
ค่อยฟ้าวยกโคตร
โอ้โห
ต้องลึงมันบาดนี่
เออ มาเบิ่งมองเก่าก่อนนะ
ว่ามันติงแล้ววุดขึ้นรถหั่นนะ
เออ
มันละอัน ออกเลยบาดนี้
แม่น ต้องเอาพื้นใหญ่ๆวะกระดุงนี่คือสิไข่
นี่อะไรก็โย่ไปแล้วเจ้าของเนาะมึงนั่นนี่
ข้อยยังเจ็บหลังข้อยอยากตึกก็เจ็บหลังอยู่นี่
เอาได้ปลาแล้วแรงแล้ว โอ้เดียวก็แล้วเด้
โอ้ยแม่นนะตัวใหญ่เนาะ ปลาดูบ่มาถึกเนาะ
ของยานี่ก็ยืดออกตัวนึงปลาสูตร
บ่
ย่านตัวเดียวกันก็บ่จักแหละ
โอ้ยก็บ่เลยเนาะ
ไหลไปไหลมา
ปลามันก็หลายบ่แม่นปลาน้อยๆเนาะ
ได้อยู่อันนั้นน้องเถอะเด้
ได้อยู่ได้เจ้าได้อยู่ได้ทาง
อาต่อยกับอนานฮะ
เออ
อ๋อ
อ่า
เฮ้ยปีกายนี่ทั้งก็เจ้าเอาที่ให้เว้าออก
อืม
ปลาจนดำปีกายนี่ฮัน
เอาตึกแต่โม่งเก่าโม่งเก่า
อ๋อ
บ่โยกย้ายใส่เอวไปมาทางอื่นจักเทื่อ
เป็นแผ่นเลยปลาปีกายนี่ฮัน
ยังบ่ได้เดี๋ยวมิดเลยดิ
ปลาทางใต้มันยังบ่ขึ้นมา
แม่น
ปลาปีนี้
มิดแล้ว
มันสิแลกระแตบกระเติบไปนี่แหละ
โอ้ยกระแตบก็เอาอะไรมันคักกว่ากระแตบตากแดดพวกนี้
คักบ่
เอ้ยตากแดดแล้วไปทอดมันบัดนี้
คักบ่ตากแดดนี่
คัก
บ่
อืม
มันเตะดีเลยเนาะ
อืม
เกือบนัวๆเนาะ
อืม
ได้ห่างเนาะ
ปลามันหมดแล้ว ตอนแรงพอแหละ
ตอนแรงติ สิมาเบิ่งกันนะตอนบ่ายๆซะ มื้อนี้
ตอนแรงประมาณ
บ่ได้เอาโต๊ะมานั่งเว้ย
3 โมงไปมันก็เริ่มแล้วป่า
บ่
3 โมง 4 โมงเขามันถึง5 โมงมืดซุ่มรับข้างคักแล้วเสียงมันอูดคำมันขึ้น
อืม
เนาะ
แม่นนั่นแหละ
คำมันขึ้นกับมันก็อูดหั่นแหละ คำมันขึ้นก็มิด
มีมันต้องฮ้องเนาะ
ว้ายเข้าป่าห้องนี่บ่ต้องห่วงเลยยอขึ้นยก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 
อุดอุด อ๋อ
ยอลงยกยอลงยกแหละ
อืม โอ้ยน้ำมันก็สักก็ขึ้นพอดีนะ
บ่น้ำหียังบ่มีวะ
บ่มียังอยู่โพ้นโกนอยู่ที่ใดพ้น
ไกลน้ำหีล้นแล้วเนาะ
อืม เดี๋ยว
นี่น้ำหีอยู่โกนพุ่น
จูนี่แหละไหลท่อนลงไปมันก็อันนั้นดอกจังหน่อย
เพราะว่าทางอื่นมันบ่มีทางอื่น ปลาโคลามน้อยให้แล้วออกผู้คนได้
เออปลาคุลาม
บ่มี มันบ่ดึบๆมันก็บ่มีเลยป่า
อืม
มันต้องดึบๆนะกระดุก